ข่าวนี้เป็นข่าวที่น่าตกใจ และสะเทือนใจของหัวอกคนเป็นแม่ได้อย่างมาก เมื่ออัยการสั่งให้โรงยิมส่งมอบวิดีโอให้เจ้าหน้าที่ในก่อนหนึ่งสัปดาห์ที่เด็กน้อยจะเสียชีวิต เด็กน้อยคอรีถูกพ่อแท้ๆ บังคับให้ลูกชายวัยหกขวบวิ่งบนลู่วิ่งด้วยความเร็วสูง ในคลิปวิดีโอจะเห็นเด็กน้อยวิ่งไปหกล้มไปอยู่เรื่อยๆ คอรีล้มอย่างหนักถึงหกครั้ง และพ่อของเขาคอยสั่งให้เขากลับขึ้นไปวิ่งใหม่อีกครั้ง เป็นอยู่อย่างนี้ พ่อของเขาบังคับเขา อุ้มปีกเขาขึ้นมาบนเครื่อง โดยไม่หยุดเครื่องวิ่ง หรือชะลอแต่อย่างใด ความเร็วเครื่องเท่าไหร่ อุ้มลูกให้วิ่งให้ทันลู่วิ่ง ทำให้เด็กน้อยล้มกระแทกอย่างแรงครั้งที่สอง และด้วยความเร็วที่ไม่กดหยุด หรือชะลอให้เขาขึ้น ทำให้เด็กน้อยล้มลงครั้งที่สาม สี่ ห้า หก ต่อกันมา ในแต่ละครั้งกระแทกลงที่พื้นอย่างหนัก สงสารแต่เด็กน้อย หลังจากวันนั้น สิบสอง วันต่อมา เด็กชายก็เสียชีวิต ผู้เป็นพ่อถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา อัยการบอกว่า คอรีเสียชีวิตจากการทารุณกรรมเรื้อรัง บรีแอนนาผู้เป็นแม่ เล่าว่าลูกชายเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับเรื่องวิ่งบนลู่วิ่ง และดูเหมือนคลิปที่เผยแพร่น่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น คริสโตเฟอร์ พ่อของคอรี ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา และทำให้เด็กตกอยู่ในอันตราย บรีแอนนาผู้เป็นแม่ ให้การเป็นพยานปรักปรำเขาในการพิจารณาคดีบอกว่าเธอ สงสัยว่าคอรีถูกพ่อของเขาปฏิบัติอย่างเลวร้าย เขามีรอยฟกช้ำบนแขนเหมือนรอยนิ้วมือ เขามีรอยฟกช้ำบนหน้าผาก เขามีตาห้อเลือด ฉันถามลูกว่ารอยพวกนี้มายังไง แต่เขามีอาการกลัวตลอดเวลา และเขาไม่ยอมบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าพ่อเขาสั่งให้โกหก บรีแอนนายังบอกว่าคริสโตเฟอร์ไม่อยากมีลูก ฉันคิดว่าเขาเกลียดฉัน เพราะฉันไม่ยอมทำแท้งลูกคนนี้ เขาไม่ต้องการเป็นพ่อเด็ก สงสารแต่เด็กน้อยคอรี ที่หัวใจบอบช้ำก่อนตาย และกว่าแม่ของเขาจะรู้เรื่องที่พ่อทารุณเขา เธอก็ได้สูญเสียลูกชายของเธอไปแล้วชื่นชอบคลิปนี้ และเป็นกำลังใจให้แอดมินเพจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ